คุณคิดว่าไม่ได้ตัดต่อใช่ไหม
ก็ผมก็เชื่อในที่ผมผมก็ดูอาจารย์สมชัยใช่ไหมก็ถาม
เออ
ค่ะ
คุณแยมถูกไหม
อืม
คุณแยมก็บอกก็ได้มาเต็มไม่ได้มีการตัดต่อส่วนเรื่องสะดุดที่อาจารย์สมชัยก็ตั้งข้อสังเกตไว้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตถูกไหมแต่ยังไงเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ก็ เอาเงี้ยก็เอาตัวจริงมาเปิดเผยก็ได้ถูกไหมคือผมอะยังไม่ได้ไป แทงข้างอะไรเนาะแต่ผมเชื่อว่ามันมีตัวจริงนะครับก็มาเปิดเผยนะครับก็ง่ายมากนะครับแล้วก็คงต้องชี้แจงแหละว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
อืม อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้น ถามกับคุณแยมถามกับธรรมนี
ครับ
เพราะธรรมนีบอกว่าได้มาทั้งทั้งคลิป
ใช่ครับ
ได้มาทั้งทั้งหมดอ่ะ
ครับ
แล้วก็ฟังดูถ้ามันจะมีลักษณะสะดุดบ้างก็อาจจะเป็นเรื่องสัญญาณเน็ต
ใช่ใช่
แล้วคุณวิโรจน์ก็เชื่ออย่างนั้น
ก็ผมก็ผมเอาณวันนี้ด้วยข้อมูลแบบนี้มันก็ต้องเชื่อตามข้อมูลที่แบบนี้ถูกไหม
อ่า
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมก็คิดว่า ITV ก็คงต้องชี้แจงแหละแล้วผมก็เห็นว่าคงต้องมีคลิปวิดีโอบันทึกจริงๆแหละ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่ได้เก็บไว้แล้วมันก็อีกแบบหนึ่งถูกไหม
อืม
ค่ะ
มันก็เป็นคำตอบอีกแบบหนึ่งแต่ผมว่าน่าจะมีเก็บไว้แหละถูกไหม
อืม
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้มันผิดปกติแน่นอนว่า ไอรายงานบันทึกการประชุมที่บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรมันไม่ตรงกับคลิปที่ปรากฏใช่ไหม
อืม อืม
ค่ะ
ซึ่งไอคลิปที่ปรากฏไอของจริงของแท้มันเป็นยังไงเนี่ยก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมฮะถ้าเราบอกว่าคลิปที่ปรากฏในข่าวสามมิติเนี่ยมันไม่ใช่ของจริง
เออเออ อืม
แล้วไอ้แล้วไอ้แล้วไอ้ไอ้คลิปที่มันออกมามันคือมันคืออะไร
อืม
มันแล้วมันมันแล้วทำไมมันไม่ตรงกันมันก็ต้องมีคำชี้แจงอ่ะ
อืม คือที่เราถามก็ว่าอาจารย์สมชัยตั้งข้อสังเกต
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วพยายามจะฟังหลายๆรอบ
ใช่ใช่ ครับ
ว่าบอกว่ายินดีกับพิธาแต่ต้องเบิ่งตาให้กว้างที่สุด
ครับ
มันก็ต้องรับการตรวจสอบว่าเพราะแยมเป็นคนรับมา
ใช่ใช่ ใช่ครับ
จาก ผู้ถือหุ้นคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมีโอกาสเข้าไปประชุมออนไลน์ที่ว่านี้
ครับ
แล้ว บันทึกไอ้คลิปที่ว่านี้เอาไว้ถูกไหม
ครับครับ
อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแยม ได้คุยกับแยมก็ ยืนยันอย่างนั้น
ก็เห็นอาจารย์สมชัยโพสต์ว่าได้คุยกับคุณแยมคุณแยมก็ยืนยันอย่างนั้น
ใช่แต่อาจารย์สมชัยด้วยกับนักข่าวคนอื่นก็บอกว่ามันเป็นไปได้ว่าจะมีการทริมบางช่วง
ใช่
ครับ
เห็นว่าไปถามความเห็นนักข่าวอีก
เออ
ครับ
ท่านหนึ่ง ซึ่งก็ดูซ้ำหลายรอบก็บอกมันมีโอกาสที่อาจจะเป็นลักษณะของการทริมหรือว่าชนคัด
ครับ
ก็คือตัดบางส่วนแล้วเอามาต่อกันอะไรอย่าง
ครับ
อืม
เงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืม
เพราะว่านักข่าวท่านนั้นบอกว่าดูแล้วก็คือภาพมันก็สะดุดมุมกล้องมันขยับ
ครับ
เออเออ
อย่างเงี้ย
ซึ่งก็เอาง่ายสุดก็คือเอาตัวจริงเลย ITV ผมว่าเขามีนะ
ค่ะ
ใช่ไหมผมก็ยัง
เขาควรจะมีนะ
เขาควรจะมีคือผมก็ยังไม่ได้บอกว่ามันจริงหรือเท็จแต่ผมเชื่อว่ามันมีตัวจริงถูกไหม
อืม
ค่ะ
อืม
มันมีตัวจริงอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้คุณวิโรจน์ดูเรื่องนี้รู้สึกยังไงนาทีแรกในฐานะลูกพรรคก้าวไกล
มันก็ตั้งคำถามทันทีอะนะฮะว่าโอ้มันก็เออมันก็น่าสนใจเนาะมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อืม อืม อืม
โดยปกติแล้วการบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรในรายงานมันก็ต้องตรงกับ
อืม
คือมันมันก็ต้องตรงกับ คลิปวิดีโอหรือว่าหรือคลิปเสียงในการบันทึกการประชุมผมยืนยันว่า
คือสาระสำคัญมันต้องตรง
สาระสำคัญมันอาจจะ
ไอ้ wording ไม่เป็นไร
wording อ่ะไม่เป็นไรแต่นี่คือสาระสำคัญมันเหมือนแบบโหมันกลับตาลปัตรกันไปเลยเนาะ
อืมอืม
ค่ะ
มันคนละคนละเนื้อคนละหนังกันเลยอ่ะใช่
อืม
ใช่
ไหมครับ
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้น
มันก็น่าสนใจ
อ่าคุณน้องไบร์ทว่าไง
เพราะว่าถ้าเกิดในคลิปเสียงเนี่ยก็คือ คำถามเดียวกันเนี่ยแต่คำตอบของท่านประธานก็คือตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับรอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับอันนี้ในคลิปเสียงแต่พอในรายงานการประชุมคือมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือคำตอบของประธานก็คือปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
อืม อืม ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหม
คือมันไม่น่าจะต่างกันมากขนาดนี้ใช่ไหมคะ
โอ้มันโอ้มันมันคนละมัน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 คนละฝาเลยอ่ะ
คือการถ้าพูดถ้าถ้าตัดคำบางอย่างยังยากมากนะ
ค่ะ
อืม
เพราะมันมีความหมายที่น้องไบร์ทนึกดูสิ
ค่ะเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
มันตัดยากมากอ่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดตัดทีมเขาว่าไม่ทิ้งอย่างเงี้ยมันจะพอเป็นไปได้เนาะแต่นี่คือมันมันมันประโยคมันไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยอะใช่ไหม
อ่า อ่า
อืม
คือไม่งั้นต้องหาคำว่าไม่จากที่อื่นมาใส่เหรอ
หรืออาจจะเอาคำตอบจากคำถามอื่นมาใส่อันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าตัวจริงต้องมีตัวจริงต้องมี
อ่ะแต่คุณวิโรจน์กำลังเรียกร้อง ผมฟังจากคุณวิโรจน์คือ ผู้บริหารกรรมการ ITV คุณต้องชี้แจง
ใช่ใช่ ต้องชี้แจงอะเรื่องนี้เงียบไม่ได้ถูกไหม
เอาตัวจริงออกมา
เอาตัวจริงออกมาใช่
ถ้ามันไม่ใช่เอาตัวจริงออกมา
ใช่ใช่
และถ้าเกิดมันใช่อ่ะ
นะก็ก็ตัวว่าไปตามตัวจริงไงฮะก็มันมีประเด็นแล้วไงถูกไหมฮะ
ไม่ถ้าเกิดมันใช่ก็คือมันไม่ตรงกันอ่ะ
ใช่ไหม
คุณวิโรจน์เรียกร้องว่า
โอ้อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าไอ้
ถ้าใช่แล้วมันไม่ตรงกันอ่ะ
อ๋อถ้าเกิดใช่แล้วมันไม่ตรงกันจริงๆโอ้นี่มีความผิดตามกฎหมายเลย
เออ คือรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นไม่ตรงกับที่บันทึกการประชุมเอาไว้จริง
คือนี่คือผมไม่ได้กล่าวหานะแต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าคลิปคลิปวิดีโอเนี่ยมันไม่ตรงกับรายงานจริงๆเนี่ยอันนี้มีความผิดตามกฎหมายเลย
อ่า อืม
พรบบริษัทจำกัดมหาชนเนี่ยก็มีถูกไหมฮะคราวนี้กรรมการทั้งหมดเนี่ยเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าตามมาตรา
อืม
เก้าสิบสี่เนี่ยกรรมการต้องต้องรับผิดร่วมกันนะยกเว้นว่ากรรมการท่านใดจะบอกว่ามีหลักฐานที่พิสูจน์ว่าฉันไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมแต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับ
อืม ต้องไปพิสูจน์อ่ะเขาโดนยกชุดอ่ะโดนฟ้องยกชุด
คนที่ลงนามอ่ะก็โดนยกชุดอ่ะ
อืม
คนที่ลงนามใช่ไหมครับที่เป็นประธานใช่ไหมครับแล้วก็กรรมการที่ตรวจทานเนื้อหาที่ที่เซ็นใช่ไหมครับ
อืม
อันเนี้ย โหผมว่าผลผิดยากนะถ้าพบว่าคลิปไม่ตรงกับรายงานการประชุมเนาะอันนี้พรบเนี่ยมาตรา
อืม
เก้าสิบสี่ ประกอบบทกำหนดโทษมาตรา สองร้อยสิบหก ในพรบบริษัทจำกัดมหาชนเนี่ย ก็ชัดเจนนะลงข้อความเท็จเนี่ยถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าเป็นเรื่องจริงนะ
อืม
ว่าว่าว่าเท็จจริงเนี่ยเหนื่อยเลยนะครับ
อันนี้หมายถึงการ ถ้าจริงนะ
อืม
หมายถึงว่าถ้าคลิปที่เอามาเผยแพร่ทางสามมิติที่แยมถาปณีได้มาเป็นของจริง
และคราวนี้โหพิยุทธป่วนทั้งขบวน
อันนี้คือพรบตลาดหลักทรัพย์
ใช่
ซึ่งจะมีความเข้มข้นกว่ากฎหมายทั่วไป
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงแม้ ITV จะไม่ได้ซื้อขายเพิกถอนออกมาแล้วแต่ความเป็นบริษัทมหาชนยังอยู่
ครับ ใช่นะครับอันนี้
เพราะฉะนั้นอาศัยกฎหมายตัวนี้
ใช่ แล้วก็ป่วนกันหมดเลยครับบรรดานักร้องนักร้องทั้งขบวนการเนี่ย
อันนี้อีกอีกท่อนหนึ่งแล้วนะ
เจอพ พรปเลือกตั้งสสเนี่ยสองห้าหกหนึ่งเนี่ยโอ้โหนี่หนักเลยมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสาม
อืม อ้าว ทีมงานขึ้นมาทันไหมอ่ะ
ใช่ไหม
คุณวิโรจน์ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนี่เมื่อคืนไม่ทำอะไรเลยเหรอได้นอนบ้างไหม
คือ ได้นอนได้นอนแต่ผมอะรู้รู้ผมอะ
หรือในใจคิดอยู่แล้วเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
ผมก็คือที่ผมบอกไงว่า ไอเราเนี่ยเรามาตามกติกาผลการเลือกตั้งเราทำดีที่สุดแล้วเรารอทุกอย่างเป็นทางการ
เออ อืมอืม อืม
แต่ไอ้กลุ่มคนถอยที่ว่าเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันมีใครบ้างเนี่ยถ้าเขาจะพยายามทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไม่ถูกครรลองเนี่ยมันจะกลัวมากเพราะมันต้องคอยเช็คว่าเอกสารนี้มันจะต้องไม่ตรงกับตรงนี้หรือเปล่าถูกไหมฮะ แล้วมันกลัวแล้วถ้าเกิดคุณจะดิ้นรนที่จะทำอะไรที่มันสิทธิ์ทำในสิ่งที่มันผิดกติกาใช่ไหม ผมว่ามันเหนื่อยนะ
คือ ครั้งนี้เนี่ย มันไม่เหมือนกับที่แล้วมาในอดีตนะ
อืม
ที่แล้วมาเนี่ยทุกอย่างมันนิ่ง
ครับ
แล้วมีกรณีที่ไปหยิบเอาตรงนั้นมาเป็นข้อกฎหมายถูกไหมคุณวิโรจน์
อืมอืมครับ
แต่คราวนี้คุณวิโรจน์หรือคุณพิธาที่โพสต์เมื่อวันก่อน กำบอกบอกว่าเฮ้ยมันมีขบวนการว่ะ
อืม
มันมันต่างนะ
คือมันก็มีการปักธงเอาไว้อะแล้วก็
อืม
น่าจะมีการบอกลูกสมุนนะผมเรียกกลุ่มคนถอยอะก็สั่งงานลูกสมุนละมั้ง
อืม
นะครับซึ่งผมไม่บอกว่าเป็นใครนะผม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 ยังไม่รู้ไอ้ขบวนการนี้มันใหญ่ขนาดไหนมีอะไรบ้างนะครับ
อืม อืมอืม
ก็บอกให้ลูกสมุนไปหาดูซิว่ามีกฎหมายมาตราอะไรบ้างที่มัน
อืม
เข้าที่เข้าทางที่จะล่อไอ้เนี่ย
อืม
นะฮะล่อไอ้ก้าวไกลเนี่ยนะให้มันเป็นไปตามธงที่เราต้องการ
อืม อืม
แต่ไอ้ลูกสมุนเนี่ยในยุคนี้มันเหนื่อยไงเพราะว่ามันมีโลกดิจิตอลมันมี digital footprint
อืม
การประชุมผู้ถือหุ้นที่ผ่านมา
อืม
มันเจอโควิดมีการประชุมออนไลน์ก็มีการบันทึกคุณคิดว่ามีคนบันทึกไว้คนเดียวอะ
อืม อืม อืม
อืม
ถูกไหม มันเจอพวกนี้มันตามไม่ทันครับแล้วมันก็เครียด
คือ หลักฐานมันเต็มไปหมดเลย
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นอย่างนั้นนะเครียด
พวกไอ้ฝ่ายนั้นก็เครียด
ความหมายถึงว่าได้รับคำสั่งให้ไปหาทุกวิถีทาง
เออมึงไปทำมาเอาตามธงให้ได้ไอ้กลุ่มคนถอยก็สั่งอย่างนี้แหละแต่พอสุดท้ายอ่ะผมอยากจะบอกว่านะลูกสมุนที่ทำอ่ะ เวลาที่เรื่องมันแดงเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยเขาถีบหัวส่งคุณทุกรายแหละเนี่ยที่ผมบอกไอ้พรปเลือกตั้งเนี่ย มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามเนี่ย
อ่ะว่าไป
อืม
ผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จเนี่ยผู้ให้ผู้เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าผู้สมัครผู้ใดฝ่าฝืนพรป ฉบับนี้
อืม
คือคือไปกล่าวหาว่าเขาไม่มีคุณสมบัติเนี่ยไปกล่าวหาเท็จเนี่ย
อ่า
มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น
อืม
หนักด้วย ถ้าเป็นการกลั่นแกล้งให้ผู้สมัครนั้นถูกเพิกถอนสิทธิ์
อืม
อันนี้เข้าเลยนะระวางโทษจำคุกห้าปีถึงสิบปีปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนถึง สองแสน บาท
คือกรณีนี้ถ้ามันใช่เนี่ยมันเข้ามาวรรคสามเลย
โอ้โห แล้วเข้าวรรคสามด้วย
หนึ่งไอเนี่ยคือเจ็ดอ่าจำคุกตั้งแต่เจ็ดปีถึงสิบปี
แล้วนักร้องที่ไปร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งอ่ะวรรคสามเข้าเลยคือไปแจ้งถ้อยคำกับ
คณะกรรมการ
กับคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยมีคุกอีก
เจ็ด
เจ็ด
อ๋อ
ปีถึงสิบปี
ถึงสิบปี
อ่ะเราตีความหนึ่งสี่สามคุณวิโรจน์
ค่ะ
วรรคสอง คือวรรคแรกเนี่ยเป็นหลักการถูกไหม
ครับ
กระทำการอันเป็นเท็จ
ครับ
เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าผู้สมัครกระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนี้
ฮะ
ซึ่งก็แปลว่า นี่รู้ว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติและยังฝ่าฝืนอีก
อืม
ประมาณนั้น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี
ใช่
ปรับไม่เกินสี่หมื่นเพิกถอนห้าปี
อันนี้ดอกแรกก่อน
อ่ะ ถ้าการกระทำตามวรรคหนึ่งแกล้ง ให้ถูกเพิกถอนสิทธิ์ หรือเพื่อไม่ให้มีการประกาศผลการเลือกตั้ง ห้าปีถึงสิบปี
อันนี้คือเข้าข่ายแกล้งให้ผู้สมัครนั้นถูกเพิกถอนสิทธิ์นะ
อ่า
ถูกไหม
ไอ้ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ย
ใช่
เข้าอันนี้เลย
เข้าวันนี้เลย
ต้องการให้เขาถูกเพิกถอนสิทธิ์
เออ
หรือไม่ประกาศรับรอง
ใช่
แล้วโทษตรงนี้ดูดีๆท่านผู้ชมผมช่วยคุณวิโรจน์
ครับ
ห้าปีถึงสิบปีแปลอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม กฎหมายไม่มีหลักอย่างนี้ โทษจำคุกไม่เกินสิบปีกับจำคุกห้าปีถึงสิบปีไม่เหมือนกัน
อันนี้มีขั้นต่ำ
ไอ้นี่มีขั้นต่ำแปลว่าศาลลงต่ำกว่าห้าปีไม่ได้
ไม่ได้ถูก
ถูกไหม
อืมนี่ห้าปีเลย
และทวรรคสาม การกระทำตามวรรคหนึ่งเป็นการแจ้งหรือให้ถ้อยคำอ้าว อันนี้ไปร้อง
ถ้าไปร้องกกตด้วย
อ้าว ไปร้องกกตด้วยไอ้การกระทำทั้งหมดที่มันเป็นเท็จเนี่ย
อืม อืม
ไปร้องกกต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่เจ็ดปีถึงสิบปี
เจ็ดถึงสิบปีอันนี้จากห้าขยับเป็นเจ็ดด้วย
ลงต่ำกว่าเจ็ดปีไม่ได้
ถูกต้อง
นั่น
แล้ววรรคสี่ถ้าเกิดนักร้องทั้งหลายเนี่ยที่ไปร้องกกตหรือขบวนการทั้งหมดเกิดไปซัดทอดไอ้ผู้บงการแล้วผู้บงการดันเป็นผู้บริหารพรรคการเมืองหัวหน้าพรรคการเมืองหรือคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองเนี่ย
ยุบพรรค
ให้ถือว่าพรรคการเมืองนั้นกระทำการอันเป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงของราชอาณาจักรตามกฎหมาย หมายความว่าถูกยุบพรรคอีก โอ้โห
นี่นานๆได้เจอคนที่ถ้าเกิดทำอย่างนี้จริงนะโดนข้อหานี้บ้างนะคุณวิโรจน์นะ
คือมันซูดปากอะพี่ยุทธ
ฮะ
มันซูดปากจริงๆนะ มันผมไม่รู้ว่าเขาทำมันได้ยังไงนะไอ้แบบเนี้ยผมต้องบอกว่าแต่ผมเตือนจริงๆเวลากลุ่มคนถอยพวกเนี้ยเขาไม่ทันโลก ดิจิตอลเขาไม่เข้าใจว่าโลกมันมี
อืม
digital footprint มันมีหลักฐานแบบนี้อยู่
อืม
แล้วก็สั่งลูกสมุนไปทำ
คุณคุณไม่คาดคิดหรอกมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
มันไม่เหมือนเดิม
หลักฐานมันอยู่ตามตรงตรงตรงนี้ อยู่ที่ว่าไหนจะโผล่มา
อ่ะเพื่อนผมเวลาประชุมผู้ผู้ถือหุ้นแบบอิเล็กทรอนิกส์เขาก็ save ไว้ทั้งนั้น เขาก็กดอัดไว้ทั้งนั้น บันทึกหน้าจอเวลาเขาประชุมตอนเพราะตอนช่วงโควิดเขาประชุมผู้ถือหุ้นเขาประชุมออนไลน์ทั้งนั้นถูกไหมฮะเขาออกทางกลตเขาอนุญาตให้ประชุมออนไลน์ถูกไหมทุกคนก็อัดทั้งนั้นแล้วผู้ถือหุ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม value investor นะครับ ต่อให้เขาประชุมแบบกายภาพส่วนใหญ่บางทีเขาก็เอาเครื่องอัดเสียงโซนี่บ้างอะไรบ้างนะครับ ที่มันอัดเสียงดีๆอ่ะเขาก็ไปอัดเสียงไว้ตั้งแต่สมัยก่อนที่ยังไม่มีโลกโลกดิจิตอลขนาดนี้แล้วนะแต่พอมาประชุมออนไลน์ปุ๊บ
ระบบมันอาจได้
แพลตฟอร์มมันสามารถบันทึกได้เลยถูกไหม
คุยรถถึงขนาดเมื่อเช้าทำอะไรอยู่แล้วตอนที่เขียนขึ้นมาว่า บางทีไอ้พวกลูกน้องที่กูสั่งให้ไปทำมันแอบอัดไว้ก็ไม่รู้นะ
แล้วไอ้ผู้บงการก็อย่าชะล่าใจ
ใช่ไงที่คุณเขียนตรงเนี้ย
ถูกต้องเพราะไอ้ตัวลูกสมุนทุกวันนี้มันก็รักตัวกลัวตายเหมือนกัน
มัน save
มันต้อง save ตัวเองแล้ววันนี้ทุกวันนี้ save ไม่ได้ save ไว้ในมือถือนะครับพี่ยุทธมัน
อืม
save บน cloud สมัยก่อนว่าอะไรสมัยก่อนพี่เคยดูหนังไหมว่าเอ้ย เก็บมันอย่าให้เรื่องมันมาถึงตัว
เออ
หรือส่งมันไปอยู่กับรากมะม่วง
อืม
แล้วคิดว่าจะจบไม่จบนะครับเพราะมัน save บน cloud แล้วมันบอกเพื่อนมันบอกถ้ามันเป็นอะไรไปปล่อยนี่เลย ผมยังบอกผู้บงการว่าคราวนี้ก็หูระแวงกันใหญ่อะ
อืม
อ๋อนี่มีหน้าถึงกรี๊ดหนักเลย
มัน
มีหน้าเลยตอนนี้คุณวิโรจน์จินตนาการว่าฝั่งโน้น ไอ้ระดับล่างไอ้สั่งมาก็โอ้โห อะไรยังไง
มันก็มีคนมาบอกว่า
ไอ้ข้างบนก็ไม่รู้มันทำอะไรไว้หรือเปล่าวะ
มันก็มีมันก็มี พลายกระซิบมาบอกผมแล้วว่าเหล่าลูกสมุนก็โทรหานาย
เออ
อืม
นะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนายก็ไม่รับสายเครียดโอ้โหเราแวงเรากระวนกระวายใจใจสลาย
ค่ะ
อืมอืม
สุดท้ายตอนเช้าก็มีเลขานายคนของนายโทรมาไอ้นี่ก็ชุ่มชื้นหัวใจคิดว่านายจะโทรมา
อืม
save ชีวิตเปล่าเลย
เออ โทรมาบอกว่า
บอกว่ามึงทำของมึงคนเดียวนะ แล้วอย่าปากโป้งพูดให้มาพันถึงนาย เดี๋ยวนายเขาจะไม่เอาไว้
หืม
อะประมาณอย่างเงี้ยประมาณประโยคประมาณเนี้ยไอ้คนก็ยิ่งใจสลายเข้าไปใหญ่ว่าแล้วมันก็ตรงกับที่ผมเคยเตือนไงว่าอย่าทำเลยเพราะถึงเวลาไอ้นายที่ว่าของคุณน่ะมันถีบหัวส่งคุณทุกรายลูกสมุนปัจจุบันมันต้องดูลูกสมุนรุ่นพี่สิ
อืม
จุดจบของลูกสมุนรุ่นพี่มันก็เป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วเป็นอุทาหรณ์แล้วอะถึงเวลาเขาทิ้งคุณนะแม้แต่โอเลี้ยงข้าวผัดน่ะเขายังไม่เสียเงินซื้อไปให้คุณไม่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 ไปเยี่ยมคุณเลย
เขาจะทิ้งอย่างเด็ดขาด
คนที่จะไปเยี่ยมคุณก็มีแต่ญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายเท่านั้น
อืม
แล้วสุดท้ายคุณจะรู้ตัวเองเลยซ้ำไปว่า คุกคืออาจคุกอาจจะเป็นที่ที่ที่คุณปลอดภัยที่สุดก็ได้
อืม
จริงๆคุณอยู่ข้างนอกคุณอาจจะอันตรายก็ได้ถ้ามันไอ้ฝ่ายหนึ่งมันคิดว่าเฮ้ย
เดิมพันมันสูงขนาดนั้นเหรอ
โอ้โหเจ็ด ยุบพรรคด้วยเนี่ย
อืม
ยุบพรรคด้วยเจ็ดจำคุกเจ็ดถึงสิบปีอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เดิมพันไม่สูงอะ
อืมอืม
ใช่ไหมแต่ผมก็บอกเจ้าผู้บงการด้วยเหมือนกันว่าคุณอย่าคิดว่าลูกสมุนยุคนี้จะกระจอก มันก็ save มันก็ cap รูปมันก็บันทึกเสียงไว้เหมือนกัน แล้วมัน save ไว้บน cloud คุณทำอะไรเขาเขาก็เปิดเหมือนกัน
โอ้โหนี่มันเป็นความสุขของคุณเลยนะ
มันก็ไม่
คือแคปหรือไม่แคปเก็บหรือไม่เก็บไม่รู้ตอนนี้ระแวงชิบหายเลย
เออผมว่ามันปั่นป่วนอ่ะ
คือ เฮ้ย ไม่รู้มันเก็บอะไรไว้หรือเปล่า
อืม
ไอ้แดงไอ้ดำอย่างเงี้ยสมมตินะ
เออที่เคยคุยไว้ที่มันเคยมานั่งกินกันที่ร้านอาหาร
เฮ้ยมันอัดอะไรไว้เปล่าวะ
มันอัดเอออัดไว้ไว้หรือเปล่า
มันแคปรูปอะไรไว้เปล่าวะ
อืมอืม
แคปไม่แคปไม่รู้แต่ตอนนี้จิตใจปั่นป่วนใช่ไหม
เอาไว้ เอาไว้ถูกต้องอย่างน้อยเอาง่ายๆเกิดลูกสมุนคนใดคนหนึ่งโพสต์รูปถ่ายที่ถ่ายไว้ด้วยกันก็เครียดแล้ว ส่งสัญญาณเตือนผู้บงการแล้วว่าอย่ามาทำอะไรผม ถูกไหม
โอ้โหนี่คุณดูหนังเยอะไปไหม
ผมว่าหนังก็เรื่องจริง
อืม
พายกระซิบก็บอกตอนนี้ก็ระแวงกันใหญ่
อืม
เออไอ้ไอ้ผู้บงการก็ไม่กล้าจะไปทำอะไรเขาเพราะกลัวเดี๋ยวจะถูกเปิด
เออ
ใช่ไหมไอ้
ไอ้นี่ก็บอกว่า
ไอ้ลูกสมุนก็กลัวอีกคือลูกเวลาผมพูดถึงว่าหัวหน้าลูกสมุนผมว่าผมพูดเป็นองค์คาพยพรวมๆผมไม่ได้หมายถึงใครก็แล้วกัน
อืมอืมอืม
เดี๋ยวจะร้อนตัวกันแต่มันไอ้คงไอ้ไอ้เรื่องแบบนี้มันทำคนเดียวไม่ได้หรอกมันต้องมีทั้งผู้บงการผู้เตรียมการอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครบ้าง
ฮะ อืม อืม
นะครับถ้ามีการทำเกิดขึ้นนะ
อืม
อืม
อืม แต่ว่าถามตรงๆ พูดในนามวิโรจน์หรือพูดในนามก้าวไกลก็คือก้าวไกลจะเดินหน้ารุกกลับดำเนินคดีไหม
เอาเอาพูดในนามวิโรจน์ดีกว่า
อืม
ในนามก้าวไกลคงต้องให้ก้าวไกลพูดนะแต่ว่าผมว่ามันหมดยุคแล้ว
อืม
สมัยก่อนไอ้พวกขบวนการแบบนี้เวลามันร้องใครใช่ไหมมันจะสร้างภาระทางคดี
อืม
ให้กับสุจริตชนอ่ะ
อืม
แล้วพอศาลท่านยกคำร้องอัยการสั่งไม่ฟ้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ที่พ้นมลทินหนึ่งคนคนนั้นเสียหายไปแล้ว
สองคือเป็นภาระของเราเหลือเกิน
สอง ภาระทางคดีวุ่นวายแล้วสุดท้ายไอ้คนร้องไอ้กลุ่มขบวนการเหล่านี้ก็ลอยนวล
อืมไปร้องเรื่องใหม่เรื่อยๆ
ผมว่า เออแล้วก็ร้องไปเรื่อยๆ ผมว่าคราวนี้ก็ฟ้องแจ้งความหรือฟ้องคู่ขนานไปเลย หลุดหนึ่งห้าหนึ่งเมื่อไหร่ คดีทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เดินแล้วก็ให้เขาแบกคดีด้วย
อืม
มันจะได้สมน้ำสมเนื้อ
อืม
คือไม่ใช่ว่าคุณร้องไปเรื่อยโดยที่คุณไม่ต้องมีความรับผิดอะไรอ่ะ
อืม
คุณก็
ไม่ต้องรับผิดชอบอ่ะ
สร้างภาระ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
อืม
ผมก็ร้องไปแล้วผมร้องพี่ยุทธไปพี่ยุทธใช้เวลา
อืม
สี่ห้า ปีเคลียร์จบแล้วปรากฏวิโรจน์ก็บอกอ๋อผมก็ร้องเฉยๆ
ทำหน้าที่ในฐานะประชาชนตรวจสอบ
เออ แล้วผมก็มาร้องคุณไบร์ทต่อ
อืม
อย่างเงี้ยผมไม่ต้องทำอะไรผมทำหน้าที่ตรวจสอบ
อ่าแล้วแล้วคุณจะทำยังไงในนามคุณวิโรจน์ถ้าคุณคิดได้คุณจะทำไง
ก็เนี่ยดำเนินคดีทั้งหมดอ่ะหนึ่งเอาง่ายๆก่อนนะอย่างนี้คือเรื่องของของเดี๋ยวเราเดี๋ยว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 เราเช็คเอกสารก็รู้แล้วเช็คคลิปของจริงก็รู้แล้วใช่ไหมผมว่าคงมีผู้ถือหุ้นหลายคนอัดแหละใช่ไหมฮะไอตัวความผิดตามพรบ
อืมอืม อืม
บริษัทจำกัดมหาชนเนี่ยบริษัทมหาชนจำกัดเนี่ยก็เดินไป
ค่ะ
อืม
ความผิดในเรื่องของพรบเลือกตั้งนะครับในเรื่องของการกลั่นแกล้งให้บุคคลเนี่ยที่ให้เขาถูกเพิกถอน
อืม อืม
คุณสมบัติเนี่ยหรือแจ้งหรือให้ข้อมูลนั้นเป็นเท็จเนี่ยก็ว่ากันไป
อาญาอีกนะ
อาญาอีกแล้วตัวหนึ่งห้าหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องดู
ประมวลกฎหมายอาญา อ่า
หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยปกติเป็นอย่างนี้ครับที่เขาบอกว่า
อืม
หลักฐานไม่ต้องชี้ก่อนนะว่า ไอ้คนนั้นน่ะเขารู้อยู่ก่อนว่าขาดคุณสมบัติจริงป่ะ
ถึงจะเลิกฝ่าฝืนไง
อ่าแต่ถ้าเกิดอยู่ดีหนึ่งห้าหนึ่งก็ต้องไปดูก่อนว่าเขาฟ้องหรือยัง
อืม
เขาอาจจะยังไม่ฟ้องก็ได้
อืมอืม
แต่ถ้ายังไม่ฟ้องก็ยังทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าหนึ่งห้าหนึ่งไปฟ้องแล้ว อันเนี้ย ก็ฟ้องฟ้องกลับเลยถูกไหมมีเรื่องอะไรฮะให้ข้อมูลนั้นเป็นเท็จมาตราหนึ่งสามเจ็ดถูกไหมแจ้งข้อมูลนั้นเป็นเท็จ
อืม ให้ผู้อื่นรับโทษ
นะครับแจ้งความเท็จทั้งหมดก็มีเรื่องอะไรอ่ะมาตราหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดสาม ห้า
อืมอืม
ถูกไหมฮะและยังมี
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ด
อืม
อืม
ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแล้วยังมีพรปไอ้เรื่องของปปชมาตราหนึ่งเจ็ดสองก็ล้อกันกับหนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกันคือปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบก็ร้องเลย
อืม
แต่ต้องดูก่อนนะครับว่าเขาใช้หนึ่งห้าหนึ่งหรือยัง
อ่าคือทันทีที่เขาไปใช้หนึ่งห้าหนึ่ง
ฟ้องคู่ขนานเลย
แปลว่า มีมติดำเนินการไปยื่นตำรวจทุ่งสองห้อง
ถ้าศาลยุติธรรมยกว่า ไม่มีหลักฐานว่าคุณพิธาเนี่ยรู้อยู่ก่อน
อืม
แล้วมาสมัคร
เออ
อ้าวคดีพวกนี้เดินเลยทั้งแจ้งความเท็จแจ้งข้อความเท็จปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบทั้งพรพรบปปชทั้งกฎหมายอาญามาตราไอมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดด้วยเดินเลยคือคือจะได้การใช้กฎหมายจะได้มีความระมัดระวังอ่ะไม่อย่างนั้น ที่
คือฟ้องไปก่อนฟ้องไปก่อน
คู่กันไปเลย
อ่าหมายถึงว่าทางนั้นก็บอกให้ฟ้องไปก่อนไม่ผิดก็ไปพิสูจน์เอาสิเขาจะว่าอย่างนั้นส่วนใหญ่ถูกไหม
อืม ใช่ใช่
ไม่ผิดแล้วกลัวอะไรไปพิสูจน์สิ
แต่พอพิสูจน์ได้แล้วไง คดีคุณเดินบ้างไง
อ่าแต่คุณวิโรจน์ก็บอกถ้าเป็นคุณวิโรจน์ทำได้ดีคุณคุณไปแจ้งปุ๊บผมก็แจ้งเลยเหมือนกัน
แจ้งคู่เลย
แล้วถ้าเกิดศาลวินิจฉัยลงไปยังไง ทางนี้เดินทันที
เอาเอาง่ายๆเหมือนอยู่ดี พี่ยุทธแจ้งผม
อ่า
ผมก็แจ้งพี่ยุทธเลยว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแจ้งความเท็จแจ้งข้อมูลเท็จ
อืม
ไปเลยถ้าเกิดศาลบอกว่าผมผิดผมก็ผิดแต่เมื่อไหร่ศาลยกคำร้องเมื่อไหร่
อืม
อ้าวมันกลับไปที่พี่ยุทธแล้วนะ
โดนทันที
ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือเปล่าถูกไหมฮะ
อืม อืม
คดีเดินคดีเดินเหมือนกันแลกหมัดเลย
ดูโทษ ดูโทษจะหนักกว่าด้วยนะ
โทษหนักกว่าด้วย
โทษจะหนักกว่าไอ้ ข้อหาตั้งต้นอีกนะ
ถูกต้องหนักกว่าหนึ่งห้าหนึ่งอีกโดนกี่ข้อหาแล้ว แจ้งความเท็จแจ้งข้อมูลเท็จ
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดพรบปปชมาตราหนึ่งเจ็ดสองก็ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบอีก
อืม
นะครับ
ก็ประมาณว่าถ้าเกิดไปฟ้องจริง เอาชนะมาปักหลังก็ต่างคนต่างปักเลย
เออแล้วผมปักที่กี่ดอกอะ หนึ่งห้าเจ็ดพรบปปชหนึ่งเจ็ดสองอ้าวหนึ่งมากฎหมายอาญาหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดห้า
ครับ
ผมปักหกดอกเลย
เขาปักเราเล่มเดียวนะ
เออผมปักหกเลย
ปักเป็นชนะเอาไว้อะแล้วไปวัดกัน
สนุก เออ แล้วชนะผมลึกกว่าด้วย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหคดีเท่าไหร่ล่ะลึกคดีหนักกว่าเนี่ย
อืมคือโทษหนักกว่า
เออเอาง่ายๆอ่ะเอาง่ายๆมัน
คือความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเวลาโดนข้อหาเนี่ยมันจะหนัก
หนักด้วยหนักด้วยหนักด้วยแล้วก็เป็นอาจจะโดนเรื่องของการเป็นเจ้าพนักงานด้วยใช่ไหม
หนักกว่าปกติ อืม อืม
คือผมคิดว่า คือมันต้องมีต้นทุนน่ะให้กับคนที่ใช้กฎหมายในการลังรังแกหรือกลั่นแกล้งคนอื่นด้วยอ่ะ
อืม
ผมว่ามันต้องมีต้นทุนให้เขาแล้วผมบอกผมบอกไว้ในทวีตไว้แล้วว่าต้นทุนคราวนี้มันแพงมากๆแน่จริงก็ทำต้นทุนมันแพงแน่นอน
อืม
คือผมไม่ใช่พจมานสว่างวงที่จะให้คุณมารังแกแล้วผมเป็นแดจังกึม
อืม
ผมจะสู้กับคุณ
ยังไงน้องพี่จำไม่ได้แดจังกึม
อ่าคุณเคยดูหนังแดจังเพราะไม่ผมพูด
ยึดติดได้จัง
รู้ไหมทำไมผมพูดถึงแดจังกึมรู้ไหม
เออไม่รู้จริง
เพราะเป็นหนังเกาหลีครั้งแรกที่นางเอกมันสู้อะ
ค่ะ
ๆสู้
นางเอกนางเอกมันสู้อะมันไม่ได้
ใช่ ไม่ได้หงอ
เออไม่ได้หงอสมัยก่อนหนังนางเอกหนังไทยจะต้องแบบฉันโดนตบฉันโดนกระทำอะไรเงี้ยฉันต้องทนแล้วสุดท้ายพระเอกจะเห็นความดีของฉันเองถูกไหม
เออเออเออ
แต่แดจังกึมนี่เขามีการวางแผนสู้กับ
ค่ะ
เขาเป็นนางเอกที่พร้อมสู้เพื่อความถูกต้องอ่ะ
อื
อ่านะครับผมเลยผมเลยผมเลยต้องนึกถึงแดผมเปรียบอ่า
ม เปรียบอนุมานเป็น
เป็นแดจังกึม
ผมไม่ใช่พจมานสว่างวงแล้ว
ค่ะ
แต่แต่ถ้าเกิดพจมานสว่างวงก็ต้องเป็นพจมานช่วงหลังแล้วนะอ่า
อาเวอร์ชัน เวอร์ชันหลัง ๆ
อ่าที่
สู้คน
ที่สู้คนเป็นพจมานสู้คน
อ่า
ไม่ใช่พจมานที่แบบ ถูกหญิงใหญ่รังแกยังไงฉันก็ทนอย่างเงี้ยไม่เอา
ดึงหางเปีย
รอจนกว่าพระเอกจะเห็นความดีไม่ต้อง
จนกว่าชายกลางจะเห็นความดีไม่ต้อง ฉันนี่แหละนะฉันนี่แหละนะจิกคอเสื้อหญิงใหญ่เลย
เออ
<laughs> มาทำฉันอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่ยอมหรอก
เคลียร์กันตรงนี้เลยเคลียร์กันตรงนี้เลยจิกคอเสื้อมานั่งคุยกันเลยเธอทำฉันทำไม
แลกเลยใช่ไหม
เออต้องแลกสิคือไม่งั้นนักนักร้องก็ร้องไปหรือว่าตรวจสอบคนอื่นแล้วก็พอคนอื่นเขา
วัดความบุก
ใช้ภาระมีภาระในดีหกเจ็ดปีห้าหกปี
เออ
จนกว่าจะเป็นเป็นเป็นไทยอ่ะ
ค่ะ
ก็บอกเขาก็ไปตรวจสอบคนอื่นเรื่อยๆ
อืม
เมื่อสักครู่เราพูดถึงกรณีคนไปแจ้งความ
อืม
ทุ่งสองห้องหนึ่งห้าหนึ่งถูกไหม
อืม
อันนี้ก็คิดคาดการณ์แต่เขายังไม่มีมตินะเขาเพิ่งเริ่มไต่สวน
ใช่ใช่ ก็ต้องดูก่อนว่าเขาแจ้งไหม
อ่าแต่กรณีนักร้องเนี่ยนักร้องกระบวนการมันมีอะไรนักร้องก็คือเขาเอาข้อมูลเอกสารข้อกล่าวหาไปร้องกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
โอ้ เอออันนี้ก็ต้อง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 มันต้องเช็คข้อเท็จจริงด้วยว่าเขาอ่ะ
อืม เขายื่นอะไร
เขาอ่ะเขาหนึ่งอ่ะเขาให้เขาให้ถ้อยคำกับกับคณะกรรมการการเลือกตั้งแน่ละ
อืมอืม
แต่เขาเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่า เขาเนี่ย คิดเจตนาเขาคืออะไรถูกไหมเพราะกฎหมายอาญามันอยู่ที่เจตนาครับถูกไหม
ดูเจตนาใช่แต่ว่าคุณวิโรจน์จะสังเกตว่าเขามักจะใช้วิธีอาจจะผิดหรือไม่
ต้องดูเจตนา ก็
อาจจะอย่างนั้นหรือไม่อาจจะอย่างนั้นหรือไม่
อ๋อไม่นี่ กฎหมายมันคือการให้ถ้อยคำ
อืม
อืม
ให้ถ้อยคำต้องยืนยัน
ถ้อยคำ ใช่ไหม
อืม
ก็ต้องดูเนื้อหาใช่ไหม
เออเออ
ต้องให้ถ้อยคำเนี่ยนะฮะแล้วนี่คือโอ้โหการถ้าไปให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการเนี่ย
กกตเนี่ย
คือเขาเนี่ยมัน คือผมว่ากลัวที่ผมห่วงคุณนิกเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเกิดคนที่บรรดาที่ไปร้องเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อเขาก็ไม่รู้ ก็ คุณนิกให้มาแบบนั้น เขาไม่ได้มีเจตนาเขาไม่รู้สมมุติถ้าเกิดสุดท้ายปรากฏว่ามันเป็นเท็จสมมุติว่ามันปรากฏว่ามันเป็นเท็จนะ
เออส่ง อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องพิสูจน์
อ่าอ่า
นักร้องเขาก็อาจจะเอาตัวรอดได้ไงว่าเขาก็รับมายังไง
อืม อืม
เขาก็ส่งอย่างนั้นเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำ
อืม อืม
เอกสารเท็จขึ้นสมมติว่าสุดท้ายมันคือเท็จนะ
อืม
ถูกไหม
อืม
คราวนี้ผมนึกบอกไงว่า โอ้ผมห่วงไง
คือมันเหมือนกับว่าจะลากกันออกมาใหญ่เลย
อืม แล้วผมห่วงไงว่า เขาจะ เขาจะรักคุณไปตลอดหรือเปล่า
อืม
หรือถึงเวลาแล้วที่เคยเยอะใช่ไหมเฮ้ยรู้ตัวว่าเป็นเบี้ยก็ต้องปกป้องขุนดิ
อืม
เสียเบี้ยปกป้องขุนสิ
อืม
เฮ้ยทำไงให้ได้เคยเคยดูหนังไทยไหม
อ่า
โทรศัพท์ทำยังไงก็ได้อย่าให้มันพันมาถึงตัวตัวอัวก็แล้วกัน
อืม
เจอคำสั่งนี้ทำไง
อืม
หรือตัดนิ้วละนิ้วไหนไหนนิ้วไหนร้ายก็ตัดนิ้วนั้น
อืม
ใช่ไหมตัดแขนรักษาชีวิตเราเคยได้ยินคำนี้อยู่แล้วถูกไหม
อืมอืมอืม
ผมก็เลยเป็นห่วงไง
อ่าอันนี้คือกระบวนการซึ่งเดี๋ยวไปพิสูจน์
ครับ
ข้อสำคัญคือ ITV ต้องชี้แจงก่อนนิ่งไม่ได้เลย
อืม โอ้อย่างเป็นโอ้อย่างนี้นิ่งไม่ได้แล้ว
คือ จะอะไรยังไงเนี่ยคุณต้องชี้แจงกับสังคมไหม
จริงเท็จประการใดก็ต้องชี้แจงถูกไหมคือผมยังไม่ได้กล่าวหา ITV ใดๆเลยนะแต่ผมแค่พอมันมีข้อสงสัยทางสังคมแบบเนี้ย
อ่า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 ฮะ อืม
ผมว่า ITV ก็ควรต้องชี้แจงเนาะ
อืม
ในฐานะแล้วก็ประธานใช่ไหมประธานในที่ประชุมแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการ
ค่ะ
อืม
ก็ควรต้องออกมาชี้แจงเพราะมี การเซ็นชื่อเลย แ
อืม
ใช่
ล้วก็มีกรรมการที่ทำหน้าที่ตรวจทานด้วย
อืม
ค่ะ
ตรวจทานแก้ไข
อืม
ใช่ไหมก็คงต้อง ก็ต้องออกมาชี้แจงเหมือนกันอะว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
และผมว่าเผลอๆ คือผมผมเข้าใจว่ากรรมการผู้ทำหน้าที่ตรวจทานก็อ่านทานจริงๆอะแต่จะมีเลขาที่คอยบันทึกอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ก็คงต้องออกมาชี้แจงด้วยเช่นกันเนาะ
อืม
ว่า จริงเท็จมันเป็นประการใด
เงียบไม่ได้
เออเงียบไม่ได้ หรือจะตอบว่าคลิปไม่มีแล้วไม่ได้
อืม
เพราะมันเพิ่งผ่านมาไม่นานเอง
ใช่มันเพิ่งเมษานี่เอง
ใช่ จะบอกว่าคลิปไม่มีแล้วไม่ได้ถูกไหม คือคือมันจะมันมัน
จะบอกว่าคลิปไม่มีแล้ว
หรือว่าคลิป ผมว่ากลัวว่าอย่างนี้ว่าคลิปเนี่ยบันทึกแล้วแล้วพอบันทึกแล้วเอามาทำรายส่วนเขาจะบันทึกคลิปเพื่อเอามาทำรายงาน
อ่า
ใช่ไหมครับ
ทำบันทึกรายงานน่ะ
อ่าเพื่อเพื่อเหมือนคล้ายๆกดจดจดชวเลขสมัยก่อนหรืออัดเสียงสมัยก่อนแล้วมาถอดเทปถูกไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเขาจะอัดคลิปแล้วก็มาพิมพ์เป็นรายงาน
อ่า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  อืม
เ
อืม
อืม
พื่อให้ข้อมูลมันตรงกัน
อืม
คราวนี้ผมว่าถ้าตอบว่าเนื่องจากทำรายงานแล้วคลิปก็เลยลบไปแล้ว มันก็ฟังไม่ขึ้นอยู่ดีถูกไหม
อืม
ส่วนใหญ่คลิปพวกนี้ก็จะเก็บไว้นานมากเนาะ
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
อืม